J Condo พระรามสองนะครับ อยู่ชั้นห้านะครับ ไซส์ห้องประมาณ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ห้องที่จะติดกับบันไดหนีไฟนะครับ จะเป็นห้องห้องริมนะครับ อ่า ก็จะมีความเป็นส่วนตัวนะฮะ ห้องนี้ มีเครื่องซักผ้าให้นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะมีตู้เย็นนะฮะ ทีวี เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ มีแอร์ในห้องหนึ่งตัวนะครับ กั้นหนึ่งห้องนอนนะฮะ อันนี้จะเป็นวิวห้องนอนนะครับ ติดตาข่ายให้เรียบร้อยนะฮะ อาคารแปดชั้นนะครับ ห้องนี้อยู่ชั้นที่ห้านะฮะ